ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวครีมกันแดดกันนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งมีชื่อว่า LD Sunscreen Cream SPF ห้าสิบ PA สามบวกนั่นเองนะคะ ก็เป็นครีมกันแดดที่เราจะมาลองใช้กันในวันนี้นะคะทุกคน ซึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าตากล่องของเขานะคะ กล่องเขามีสีส้มเนาะก็แกะซีลไปพร้อมๆเพื่อนๆเลยนะคะ มีราคาบอกตรงนี้เลยนะทุกคนว่า สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะปริมาณสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะคะ ก็มีวันเดือนปีหมดอายุต่างๆอ่ะบอกหมดเลยนะคะ มีคำเตือนวิธีใช้ทุกอย่างบอกที่ในกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็มาลองใช้ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งด้านในของกล่องนั้นเดี๋ยวขออนุญาตถอดเสื้อแขนยาวก่อนเพราะอยู่ในบ้านตอนนี้ร้อนมากนะคะ ก็ด้านในจะเป็นขวดแบบนี้เลยนะคะ เป็นขวดหัวปั๊มนะทุกคน ขวดสีส้มนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นครีมกันแดดที่เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็สบายผิวไม่อุดตันผิวใช้ได้ทุกวันกันน้ำกันเหงื่อสามารถทาทับเมคอัพได้นั่นเองค่ะ เนื้อครีมของเขาเป็นสีเนื้อเนื้อนะทุกคนสี beige beige คือไม่ได้ถึงกับแบบเป็นสีเหมือนรองพื้นมากนะ แต่ว่าเป็นสี beige beige นะคะเกลี่ยไปแล้วก็ให้ความแบบลื่นเกลี่ยง่ายเป็นเนื้อสัมผัสที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นครีมกันแดดอะค่ะ ซึ่งเขาบอกวิธีใช้มาด้วยนะทุกคนว่าให้บีบกันแดดเท่าหนึ่งเมล็ดถั่วเขียวนะคะ แล้วก็ทากันแดดก่อนออกจากบ้านเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะแห้งแล้วก็ซึมเข้าผิวภายใน สามสิบ วิเลยค่ะ เขาบอกว่าให้ใช้เท่าหนึ่งเมล็ดถั่วเขียว ก็คือนี่จะใช้ประมาณนี้นะ แต่คือถ้าเป็นทั่วไปแล้วอะนี่จะใช้เยอะกว่านี้มากนะทุกคน ขออนุญาตใช้เยอะกว่านี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปเดินออกแดดจริงๆอะทุกคนมันไม่สามารถใช้ในปริมาณที่น้อยๆได้จริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รู้ด้วยว่าเออใช้ในปริมาณที่เยอะขึ้นอะให้ผลยังไงส่งผลยังไงกับผิวนะคะ อย่างง่ายนะแห้งไวนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็จะบีบใหม่นะจ๊ะ มีกลิ่นด้วยนะทุกคน เป็นกลิ่นแบบ feeling ก็ครีมกันแดดอะแล้วก็ให้ความแบบหอมแบบสบายๆอะทุกคนไม่ได้ไม่ได้เป็นกลิ่นแบบน้ำหอมแบบนั้นนะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่ามีกลิ่นนะ ก็กระเถิบกันมาใกล้ๆนะคะ ใกล้แบบใกล้เลย ให้ได้ดูผิวกันใกล้ๆนะคะว่าไม่ได้ดูแบบเป็นคราบหรืออะไรนะคะจะมีรอยต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ปกปิดด้วยนะเนาะ ก็เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องปกปิดเพราะมันไม่ได้เป็นรองพื้นอะไรนะคะ เป็นครีมกันแดดทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะนี่ในบริเวณมือที่ทากับไม่ได้ทานะคะ แต่เขาจะแห้งไปเลยอ่ะทุกคนมันแบบจับไปแล้วก็ไม่ได้แบบให้ตรงอื่นมันเลอะเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยถูแบบจริงจังมากนะ แต่เขาก็ยังอยู่แล้วก็เหมือนปรับแบบเนี้ยซึมเข้าผิวไปอะค่ะ พอทิ้งระยะเวลาไปตอนแรกเหมือนมันขาววอกมากแต่สักพักหนึ่งมันก็ปรับให้กลืนเข้ากับผิวเอออันนี้ว้าวนะว้าวอยู่นะ ตอนแรกมันดูแบบวอกเวอร์มากซึ่งในส่วนของเรื่องกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยเดี๋ยวดิบจะออกไปออกกำลังกายนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงจะเก็บผลให้ในระหว่างที่เดินในระหว่างที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันอีกหนึ่งรอบค่ะ อันนี้คือ ผิวหน้าตอนอยู่ข้างนอกนะทุกคน จะให้ดูว่ามันจะมีรอยที่ไม่เท่ากัน อันนี้ดิบแบบทาให้เห็นว่าดิบไม่ได้ทาคอนะสีจะเห็นเลยว่ามันแตกต่าง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเกลี่ยไม่ทั่ว มันจะ เนี่ยมันจะดูไม่สม่ำเสมอเห็นปะ แต่คือเรื่องกันน้ำกันเหงื่อ มันกันน้ำกันเหงื่อนะ แล้วเวลาบีบออกมาตอนทาเนี้ย ถ้า ทาช้า คือต้องทำงานกับมันไวอะถ้าเพื่อนทาแบบ ไม่ได้ รีบเกลี่ย บีบมานิดนึงมันก็จะต้องบีบเพิ่ม บีบต่อ บีบซ้ำ เพราะถ้าไม่งั้น มันเกลี่ยไปแล้วมันก็จะแห้งเลย เนื้อมันจะแมททันทีเลยนะ เรื่องกันน้ำกันเหงื่อก็คือได้ แต่ถ้าใช้ในปริมาณที่ น้อย ก็จะไม่วอก แล้วก็ ต้อง make sure ทาในพื้นที่ที่สว่างนะ เพราะถ้าทาในบ้านอย่างดิบเนี่ย มาดูข้างนอกก็ เห็นปะมันจะไม่สม่ำเสมอกัน ประมาณนี้เลยนะ อืม เรื่องตรงแบบรอยสิวรอยแห้งก็จะเห็นเลยว่า มันจะเป็นคราบๆแบบนี้นะคะ อืม เพราะว่า ผิวมันแห้งอะเนาะ แล้วก็เนื้อครีมมันค่อนข้าง matte ก็จะได้ประมาณนี้ ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วก็ค่อยมา เจอกันอีกหนึ่งรอบ โอเค กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคน เรามาสรุปผลจริงๆ พูดถึงดิบก็เหมือนแบบพูดสรุปผลไปแล้วแหละเนาะ ตั้งแต่ตอนที่เดินนะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือใช้ตามคำแนะนำที่เขาบอกแหละ หนึ่งเม็ดถั่วเขียวสำหรับคนที่ไม่ต้องการความขาวมาก แต่ว่าจากที่ดิบลองทาหนึ่งเม็ดถั่วเขียวอะเวลาทาไปแล้วอะมันได้ไม่ทั่วหน้าสำหรับดิบคือมันอาจจะมองดูแบบภาพรวมอะทุกคนเหมือนที่ดิบให้ดูข้างนอกอะมันดูแบบขาวเนียนทั่วกัน แต่ว่ามันจะไม่ได้ดูสม่ำเสมอ มันจะมีจุดบริเวณที่แบบตรงนี้ขาวมากกว่า ตรงนี้ขาวน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือให้อยู่ในจุดที่มองเห็นชัดๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอย่างแสงเงี้ยเวลาทาอะไรเงี้ยนึกออกไหมให้มันเห็นหน้าให้ครบบริเวณทุกที่นะคะ เวลาทามันจะได้ไม่เป็นแบบขาวมากขาวน้อยไม่เท่ากันอะไรอย่างงี้เนาะสีผิวมันจะดูไม่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ชอบเอ่อความขาวหรือแบบ tone up ขึ้นมาที่มันสว่างกว่าผิวอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะ ตัวนี้ก็อาจจะไม่แนะนำเนาะแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ได้อยากลงรองพื้นแล้ว ไม่ได้อยากแต่งหน้ามากมายอะไร ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะคะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปแนวๆนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ติชมไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลย ดิบจะได้เอาไปปรับปรุง แล้วก็เอามาปรับใช้ให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะยังไงก็แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ